สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้จะพามาชมฝักมันแกวนะครับ ที่เราได้ปลูกไว้เพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์ เอาไว้ทำพันธุ์ในการปลูกครั้งต่อไปนะครับ อันนี้ก็ปลูกมาได้ประมาณสัก ห้าเดือนกว่าๆนะครับ เพื่อจะเก็บเมล็ดนะครับ เอาไว้ปลูกนะครับ ครั้งต่อไป ฝักก็เริ่มจะแก่แล้วนะครับ อุ้ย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 แก่แล้วครับ มีฝักแก่ มีฝักแก่ ได้สักหนึ่ง สอง สามฝัก ได้สามฝักครับ อันนี้ก็น่าจะเก็บไว้นะครับ นำไปตากแดดนะครับ เพื่อใช้ในการปลูกนะครับ วันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วครับ ประสบความสำเร็จแล้วในการได้เมล็ดพันธุ์ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ รอชมต่อไปนะครับ